ครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่กับผมนะครับนนท์อีก เช่นเคย ครับ <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ยผมก็นะครับผมก็เรากลับมาอยู่ในเกม All Star Tower Defense กันอีกเช่นเคยอีกแล้วนะครับ ก็ก็ว่าจะเป็นผมถ้าได้เปลี่ยนช่องจาก NPF Gaming เป็น NPF All Star Tower Defense ไปแล้วทุกคนตอนนี้นะฮะก็ ถามว่าวันนี้ผมมาทำอะไรก็ ครับตามชื่อคลิปนะวันนี้ผมจะมาแจกโค้ดใหม่ All Star Tower Defense นะครับผมซึ่งโค้ดทั้งหมดที่ผมจะแจกเป็นโค้ดตั้งแต่ที่อัพ patch ใหม่เข้ามานะครับผมอ่า patch ลูฟี่เกียร์ สี่สเน็กแมนนั่นแหละคือลูฟี่หกดาวแหละอันนี้เป็น patch ใหม่ล่าสุดนะครับผมก็ผมขอบอกไว้ก่อนอย่างหนึ่งว่าโค้ดตั้งแต่ patch ก่อนนะครับจะใช้ไม่ได้สำหรับ patch นี้เนาะ ก็นี่คือผมจดโค้ดใหม่มาประมาณสี่โค้ดนะเป็นโค้ดใหม่สำหรับ patch นี้เลยครับผมเป็นสี่โค้ดที่ ได้เพชรเยอะนะมันได้เพชรประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับผมแล้วก็ได้โกได้ EXP สามดาวแล้วก็ได้ EXP ห้าดาวอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับผมก็ โค้ดจะมีอะไรบ้างนั้นก็ไปดูครับผมไปดูกันเลยไปลุย มาเรามาดูในส่วนของเรื่องโค้ดครับโค้ดแรกครับผมโค้ดแรกจะเป็นโค้ด เจ็ดร้อยห้าสิบ Gem นะครับผมแล้วก็จะได้เจ็ดแล้วก็จะได้ อ่าได้โกด้วยนะครับผมแล้วก็จะได้ EXP ด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะอ่านี่ผมจะใส่ให้ดูก่อนเนาะปึ๊บ นี่ผมจะได้อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบโกเจ็ดร้อยห้าสิบ Gem แล้วก็จะได้ EXP มาตัวหนึ่งนะครับเป็น EXP ห้าดาวตัวหนึ่งนะครับผมโอเค ถามว่า EXP ห้าดาวทำอะไรได้ก็เอามาฟีดแบบอ่าพวกอะไรอย่างงี้ตัวละครมันก็ได้เวลเยอะเนาะนี่อะไรอย่างงี้นะครับผมต่อไป ต่อไปจะเป็นโค้ดที่สองนะครับผมโค้ดที่สองจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบ Gem นะครับผมเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะโค้ดสองครับผม yellowsix นี่เลยโอเค ต่อไปนะครับผมโค้ดที่สามผมได้ร้อยห้าสิบ Gem เหมือนกันนะครับผมนี่โค้ดนี้เลยปึ๊บนี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการใส่โค้ดเอาไว้ให้ ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมโอเคไปต่อไปโค้ดสุดท้ายนะครับผมโค้ดนี้เลยนี่ปึ๊บ นี่เอาไปโค้ดนี้นะเอาโค้ดนี้โค้ดนี้เลยครับผมโอเค ก็โดยรวมทั้งหมดก็รหัสนี้ก็จะ หนึ่งพันสองร้อย เพชรก็ไปเป๊ะเลยเมื่อกี้เราจากเจ็ดสิบห้าเพชรแล้วก็ เราเพิ่มมา หนึ่งพันสองร้อย ก็ลงมาสองร้อยเจ็ดสิบห้าตอนนี้ตู้เปลี่ยนไปทุกคนผมว่าผมสุ่มเล่นๆดีกว่า สุ่มดีไหมอ่าสุ่มไปเลยนะครับผม ลอง skip ดูเผื่อเราได้ตัวสุ่มพวกแบบโทกะอะไรอย่างงี้ <laughs> ได้อะไรวะเนี่ยเราสุ่มได้อีกอ่ารอบนึงเอ้าไม่มีพื้นที่แล้วเหรอ โอ้เก็บได้นี่แน่น้อยมากเลยก็ นะครับผมรอบเดียวพอแล้ว <laughs> โอเคผมก็ ก็ อ่าคลิปนี้ก็น่าจะหมดแค่ คลิปนี้ก็แค่มาแจกโค้ดเฉยๆทุกคนมันไม่มีอะไรเลยก็แค่มาแจกโค้ด <laughs> ก็ ครับผมก็สำหรับจบนี้คลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับผมถ้าชอบจะกด like subscribe กดกระดิ่งกับผมด้วยครับผมนะก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม